ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยก็อยู่กับผมกับ James Sense เองนะครับวันนี้เนี่ยอยู่เกม Garena Free Fire ครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวเกมนี้นะครับว่าเรื่องการอัปเดตเนี่ยมันมีอย่างไรบ้างนะครับก็คือตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าจะอัปเดตเสร็จในตอนสามทุ่มนะแต่ปัจจุบันเนี่ยก็อัปเดตเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ในช่วงเวลาประมาณสองทุ่มสิบห้านะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยก็จะเปลี่ยนทางด้านของหน้าตาล็อบบี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงไปแบบนี้นะครับและที่สำคัญก็คือพวกชุดเนี่ยคือมันให้เราโหลดใหม่นะครับก็จำเป็นต้องโหลดใหม่นะแล้วต่อมาครับเรื่องทางด้านของโหมด rank ครับซึ่งโหมด rank เนี่ยก็จะปรับเปลี่ยนนะครับเรื่องหน้าตาของโหมด rank นะครับก็คือนี่เนี่ยจะเป็นโหมดจัดอันดับนะครับแล้วก็นี่เนี่ยจะเป็นโหมด สี่ วี สี่ นะครับเนี่ยกิลเดส เก้าจุดหก อ่ะอืมแล้วก็เรื่องเอ่อ เอ็ม พี ไอ P เก้าสิบ นะครับ P เก้าสิบ สีทองที่มันจะแจกเนี่ยคือมันจะแจกใน สี่ วี สี่ ครั้งหน้านะครับก็คือจะดีในวันที่แปดนะครับก็คือรีในวันพรุ่งนี้ตอนเช้านั่นเองนะครับอ่ะเผื่อใครที่อยากได้ P เก้าสิบ สีทองนะครับประมาณนี้นะแล้วก็ตัวละครใหม่ ซี อาร์ เซเว่น นะครับไม่แน่ใจว่าเข้ามาหรือยังนะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับก็คือคริสเตียโนโรนัลโดนั่นเองนะเข้ามาหรือยังเดี๋ยวดูก่อนนะครับซึ่งตัวละครในเกม ฟีฟาย นี่เยอะมากๆเลยนะเอ่อคริสเตียโนโรนัลโดยังไม่เข้ามานะครับโอเคยังไม่เข้ามานะเราจะเข้ามาในวันที่แปดหรือเปล่านะครับน่าจะมาเข้ามาในวันเช้าตอนเช้านะก็คือ skill ของโรนัลโดเนี่ยคือจะเพิ่มความเร็วนะครับไม่ว่าใครนะครับที่อยู่ในวงเราเนี่ยก็คือเหมือนเป็นการใช้ roam ของเราอ่ะคือมันจะเพิ่มความเร็วให้กับเพื่อนเราเลยนะครับและเร็วมากเลยนะซึ่งไม่แน่ใจนะครับว่าใช้กับ skill ของ Unlock เนี่ยมันจะเร็วเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับคือถ้าเพื่อนใช้ skill Unlock เนี่ยจะเร็วขึ้นหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะต่อไปครับทางด้านของโซนฟรีสไตล์แล้วกันนะครับเดี๋ยวไปทดสอบปืนใหม่นะครับก็คือคิดคู่นั่นเองนะครับซึ่งชื่อในเกมมันชื่ออะไรไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเราต้องไปดูในตัวเกมอีกทีหนึ่งนะครับว่าชื่อของมันเนี่ยชื่อว่าอะไรนะครับก็ลองมาโหลดสักครู่หนึ่งนะครับก็คือหน้าต่างของมันเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปหมดเลยนะแต่ว่าไม่แน่ใจนะครับว่าเรื่องท่าวิ่งในเกมเนี่ยจะเปลี่ยนไหมนะครับเดี๋ยวเรารอดูนะซึ่งผมเห็นในไลฟ์สดของ จี เอ็ม Matto เนี่ยก็คือมีการพูดถึงเรื่องท่าวิ่งอะไรแบบนี้ด้วยนะครับแต่ว่าผมก็คงจะไม่พาไปรีวิวในตัวเกมนะครับเพราะว่ามันไม่น่าจะเสถียรนะโอเคเข้ามาในตัวเกมนะครับอุ้ยช้าจังวะเฮ้ยช้าจังอะคือตอนนี้ผมช้ามากเลยเพื่อนๆแต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวค่อยออกไปตั้งค่าแล้วกันโอเคเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของปืนใหม่แล้วกันนะครับอ่านี่ครับทางด้านของเวกเตอร์เหรออ่านี่นะครับก็คือปืนคิดนั่นเองนะครับนี่เท่มากนี่ก็คือเวกเตอร์นั่นเองนะครับเขาเขียนไว้แบบเนี้ยเนี่ยนะครับคือหลายๆคนอาจจะงงนะครับว่ามันจะแยกคู่อย่างไรนะตอนนี้ผมยิงให้ดูนะครับ damage นะครับอยู่ที่ยี่สิบสองนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้รัวมากนะ เป็นปืนอะไรอะ ลูก เอ อาร์ เหรอ น่าจะเป็นลูก เอ อาร์ นะครับ อ่า แล้วก็ยิงหัวอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ปืน เอ อาร์ หรือปืนชาร์จวะเนี่ย ไอ้ปืนชาร์จดิเพื่อนๆ คิดน่าจะเป็นปืนชาร์จนะครับ น่าจะเป็นลูกกระสุน เอส เอ็ม จี นะ น่าจะ เอส เอ็ม จี แล้วแหละนะครับ อ่า แล้วก็หลายๆคนจะสงสัยนะครับว่าคิดคู่เนี่ยมันใช้อย่างไรนะ ก็ใช้ได้แค่บอกกระบอกเดียวใช่ไหม คิดคู่นะครับจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราถือคิดสองกระบอกนั่นเอง นะครับ นี่ ตอนนี้เนี่ยผมมีคิดอยู่สองกระบอกใช่ไหม แล้วให้เราเนี่ยสังเกตนะครับ ไอ้ตรง มุมปืนเนี่ยเราสามารถกดปุ๊บมันจะกลายเป็นคิดคู่แบบนี้ครับ อ่า นี่ก็คือการใช้คิดคู่นั่นเอง นี่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมแคปรูปไว้ก่อนได้ไหม เดี๋ยวหามุมสวยๆก่อนนะครับ ชึบ เดี๋ยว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  โอเค มุมนี้แล้วกันนะครับ คิดคู่เท่ๆ อ่ะ เมื่อกี้เนี่ยไปกดปิดหน้าจอนะครับ ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ตอนนี้เราได้คิดคู่มาแล้วนะครับ ก็ลองมาทดสอบ damage นะครับว่า damage ของคิดคู่เนี่ยจะประมาณไหนนะ ก็คือมันจะยิงรัวขึ้นนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลย ก็คือเพื่อนๆสังเกตนะครับ ดูดิ คือมันยิงรัวขึ้นมากนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นคู่แล้วเนี่ย รู้สึกเหมือนว่า damage จะเบาลงนะครับ เหลือประมาณเก้าอะไรแบบนี้เอง นะครับ รู้สึกว่ามันจะเบาลงเยอะเลยนะ โอเค เบาลงเยอะครับ เดี๋ยวลองเป็นปืนเดี่ยวนะครับ ปืนเดี่ยวนี่ก็อยู่ประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยววัดอีกทีนึงครับ ก็อยู่ที่ยี่สิบสองนะครับ ถ้าเป็นคู่เนี่ยจะเบาลงเยอะนะครับ แล้วเป้าเปลี่ยนเป็นสีแดงนี่คืออะไร ระยะเหรอ อ๋อ นี่ต้องใกล้มากเลยนะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นคู่เนี่ยคือใกล้มากๆ แล้วถ้าถ้าจะเป็นระยะไกลหรือระยะระยะกลางเนี่ยก็ควรจะใช้ปืนเดี่ยวนะครับ ก็ถ้าเป็นคู่แบบนี้เนี่ย คือไว้ใช้ในระยะที่ เราแบบ ใกล้ๆเลยนะครับ คือระยะจูบเลยก็ได้นะ แล้วก็นี่ก็คือจะเป็นระยะเดี่ยวนะครับ ระยะไกลๆเลยครับ ก็คือระยะนี้ก็ควรจะเป็นคู่นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นคู่เนี่ยมันจะยิงได้ไวมากๆนะครับ นี่ก็คือมันออกเหมือน เอ็ม พี สี่สิบ เลยนะครับ ไวมากๆ และที่สำคัญนะครับในการอัปเดตครั้งนี้เนี่ย แม่เปิดปิดหน้าจอไปมันรู้สึกกระตุกเลยฮะ ก็คือครั้งนี้อัปเดตเข้ามาก็คือมันจะเราไม่สามารถเก็บของแต่งมาได้แล้วนะครับ คือหมายความว่าไง คือหมายความว่าไอ้พวกของแต่งเนี่ยนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตนะครับว่าชื่อของปืนเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปครับ อย่างเช่น เอ็ม พี สี่สิบ นะครับ เอ็ม พี ไฟว์ นะครับ มันจะเขียนเป็น X นะครับ เอ็ม หกสิบ เนี่ยจะเขียนเป็น Y วี เอส เนี่ยจะเป็น X นะครับ เอ็ม สิบสี่ เนี่ยจะเป็น Y นะครับ ซึ่ง เอ็ม พี ไฟว์ เนี่ยมันจะมี เอ็ม พี ไฟว์ เดิมอยู่แล้วดั้งเดิมอยู่แล้วนะครับ ก็คือ เอ็ม พี ไฟว์ ปกติเลยนะครับ ซึ่งมันจะหาของแต่งทองไม่ได้แล้วนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นลักษณะการเก็บมาเลยนะครับ คือมันจะสามารถเก็บได้เลยนะ ประมาณนี้ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของคลิปในวันนี้เนี่ยก็อัปเดตคร่าวๆก็ประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็มีการปรับเรื่องราวตรงนี้เอ้ยเดี๋ยวผมให้ไปดูโซนฟรีสไตล์นะครับโซนฟรีสไตล์เนี่ยมีการปรับมาใหม่ด้วยนะครับ อ่ะ ชิป ก็เขาบอกว่ามีการปรับมาก็ต้องจะเป็นพวกเอ่อ อะไรอ่ะผมก็ไม่เคยเข้าโซนฟรีสไตล์ นี่นะครับก็โซนฟรีสไตล์ก็จะเป็นสไตล์นี้แหละนะครับก็จะมีคนเนี่ยมาพูดคุยกันนะครับประมาณนี้อ้อนี่นี่ครับของใหม่นั่นเอง เออน้ำพุนะครับ ไม่ใช่น้ำพุ กระป๋องอะนะครับกระป๋องพุอะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติม ก็เห็นปรับอะไรเพิ่มเติมนะส่วนฟรีสไตล์นะครับเขาบอกว่าปรับใหม่คืออะไรวะ อ๋อมีร้านค้านะครับ ซื้อมาได้แล้วอันหนึ่งนะครับเราลองไปตั้งดู อยู่ตรงไหนอะ มันอยู่ตรงไหนวะ ผมซื้อมาแล้วนะ แต่อยู่ตรงไหนไม่รู้อะ ผมปรับภาพไอ้ปรับพวกปุ่มอะไรนี่มันจางไว้นะครับก็เลยไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรงไหนนะ อ่ะประมาณนี้แหละนะครับสำหรับเรื่องราวของคลิปในวันนี้นะครับก็ถ้าใครเนี่ยชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกดปุ่มติดตามช่องผมด้วยนะครับก็ไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีครับผม เฮ้ยแมปเปลี่ยนใหม่ด้วยว่าเท่ป่ะ